เมื่อวานนี้เรามีโอกาสได้ไปชม หมอนทองวิทยานะครับฟุตบอลรายการแชมป์กีฬาเจ็ดสี HD นะ หมอนทองวิทยาพบกับอบจชัยนาทนะ ตั้งแต่เริ่มต้นนะผมออกจากฉะเชิงเทรานะก็กะว่าจะขับรถไปถึงที่สนามแล้วก็ไปหาที่จอดนะก็กลัวว่ารถจะติดไม่มีที่จอดรถเราก็เปลี่ยนเส้นทางนะก็ไปจอดรถอยู่ที่ Airport Link ที่ลาดกระบังนะครับ
เหนื่อย ขึ้นรถที่ เอ็ม เอ้ย Airport Link นะ ไป เนี่ย อ้าวไม่ไม่ขึ้นเนี่ย โอ้โหซ่อมมา <laughs> โอ้ซ่อมอีกไปดูขึ้นบันได
ก็ไปต่อไปขึ้นรถไฟฟ้านะครับ Airport Link ที่
มาแล้วครับ นู้นมันจอดอยู่นู้นไม่ถึงเรา
อ่าลาดกระบัง นะ ไปกับหลานๆนะไปกับลูกๆหลานๆนะครับก็ไป
ก็เขาบอกเราเมื่อกี้ว่ามันถึงแล้ว
นะหกคน นะ ก็ ขึ้น Airport Link ไปลงที่พญาไท
ขึ้นรถไฟ ไป
นะไปถึงพญาไทก็โอ้โหเด็กๆเขาเหมือนอยากไปดูนะเดินโอ้โหเร็วมากนะเดินไวมากผมไอเราก็ตามไม่ทันเว้ย
ซื้อตั๋วที่พญาไทต่อรถไฟที่สนามกีฬา
นะครับ ก็ไปถึงพญาไท นะเราก็ ต่อรถนะต่อรถอ่าต่อ บี ที เอส นะครับ
ถึงสถานีรถไฟสยามแล้วครับ สยาม เนี่ยสยามเซ็นเตอร์นะ ว้าวกรุงเทพเป็นงี้นี่เอง นะฮะ เดี๋ยวไปต่อรถไปที่ สนามกีฬา มาถึงสนามแล้วนะครับโอ้ยสนามศุภนี่ไม่ได้มายี่สิบกว่าปี คนเยอะมากนะครับใครที่จะมาก็รีบๆมาหน่อยนะผมว่าน่าจะคนเยอะพอสมควรตอนนี้บ่ายสองครับ ดูว่าคนก็มาเรื่อยๆนะ ถ้าใกล้บอลเตะนี่เตะคู่แรก นะกำลังจะเตะคู่แรกนะ เยอะมากครับ
นะก็เดินเดินเดินเข้าไปประตูที่เก้า
มาได้นะครับ
นะครับก็เดินพอเดินเข้าไปปั๊บโอ้โหในสนาม
ยังไม่เต็มครับยังเหลือที่
คนเต็มเลย
ยืนเยอะ
<laughs> คนเต็มเลยไม่มีที่นั่งเลยครับเดินพยายามเดินหาหาหาที่ที่นั่ง
คู่แรกกำลังจะเริ่มนะครับ
ก็มันจะเป็นการเตะคู่แรกนะคู่ชิงที่สามระหว่างทีมอัสสัมชัญศรีราชากับทีมหัวหินนะครับก็เอ๊ะเราเราคิดในใจว่าเดี๋ยวเดี๋ยวคู่เนี้ยกองเชียร์เขาคงจะออกแล้วนะครับก็ไปหาที่นั่ง
เต็มครับ เต็มครับตอนนี้เต็ม ในคู่ชิงที่สามจะเริ่มแล้วนะครับ
มา ในใจตอนแรกก็คิดว่าเออไปหาที่นั่งเสร็จปุ๊บเดี๋ยวถ้าไงก็เดี๋ยวจองที่นั่งแล้วก็จะออกมาหาซื้ออะไรกิน
จะมีที่ว่างให้ผมนั่งไหมครับเนี่ย
นะครับแต่ปรากฏว่า
มาฮะจะเริ่มคู่แรกแล้ว
มันไม่เป็นอย่างนั้นครับอัสสัมชัญศรีราชานะเตะกับหัวหิน
คนอยู่เต็มสนามครับ
เตะเสร็จแล้วนะครับ
เยอะมาก
คิดว่าเดี๋ยวก็จะมีคนออกอ้าว <laughs> ไม่มีคนออกครับโอ้คนยังอยู่เต็มสนามเหมือนเดิมนะก็คือมีอยู่แค่ไหนก็แค่นั้นเลยนะจริงๆถ้ากวาดสายตาจริงก็คือสองหมื่นละตอนนั้นณตอนนั้นนะคือสองหมื่นแน่นอน
คู่แรกนำไปแล้วสองศูนย์หัวหินนำไปแล้วครับสองศูนย์
นะครับก็ นั่ง
บรรยากาศการดูฟุตบอล
นั่งดูสักพักหนึ่งไม่ไม่ไหวแล้วคงจะไม่ได้กินข้าวแน่
เต็มสนามนี่ไม่ได้เจอมานานแล้ว เป็นฟุตบอลเด็กเลยนะ
นะสรุปแล้วก็คือไม่ได้กินข้าวครับ
แชมป์กีฬาเจ็ดสีนะครับ
นะ พอหลังจากที่คู่ที่สองจะเตะคู่ชิงจะเตะนะปรากฏว่า
ดูบรรยากาศ เต็มสนาม เนี่ย โอ้โห
มันจะมี กองเชียร์ของทาง
สนามศุภชลาศัยนี้จุได้ประมาณสอง
ชัยนาทนะอบจชัยนาทเขาเข้ามาเขาไม่สามารถที่จะเข้ามาดูฟุตบอลได้เพราะว่าที่นั่งมันเต็มหมดแล้วนะที่นั่งเต็มหมดเพราะว่าเขาคาดการไว้ผิดว่าไอ้คู่แรกเนี่ยถ้าเกิดเตะเสร็จเนี่ยก็จะมีคนออกไปบ้างแต่จริงๆแล้ว
นะสองหมื่น แต่ตอนนี้เต็มสนาม คู่แรกเป็นอัสสัมชัญศรีชานะครับกับ หัวหิน นี่ครับ
คนส่วนใหญ่จะไปดูคู่ชิงชนะเลิศระหว่างอบจชัยนาทกับ
ตอนนี้ หัวหินนำไปแล้วครับสองประตูต่อศูนย์
หมอนทองวิทยา นะปรากฏว่ามีคนไม่มีคนออกนะเพราะไม่มีคนออกทีนี้กองเชียร์ของอบจชัยนาทที่เขา
ตอนนี้ครึ่งแรกด้วย โอ้คนดูเต็มสนามนะดูนะเยอะมาก
เหมารถบัสมากันเนี่ยเขาก็ไม่มีที่เข้าไม่มีที่เข้านะทำไงดีอ่ะก็ปรากฏว่า
อ่าวันดีแล้วตามมา
เขาก็เปิด ประตูนะเปิดประตูทางที่มันเข้าในสนามครับ
หนึ่งประตูต่อสองแล้วครับ
ให้อบจชัยนาทเนี่ยเข้ามานั่งที่โซนที่เป็นลู่วิ่งแล้วก็โซนหลังประตูนะแต่ก็คือจัดให้เป็นระเบียบนะ
เข้ามาเยอะ
ทีนี้แหละโอ้โหความวุ่นวายมันเกิดขึ้นนะครับพออบจชัยนาทตรงนั้นเข้ามาได้จริงๆตอนที่ผมอยู่ข้างในเนี่ยผมไม่รู้นะว่าไอ้ข้างในเนี่ยไอ้ข้างนอกเนี่ยมันเยอะแค่ไหนนะได้ดูแต่ดูแต่ไอ้จอมอนิเตอร์จอใหญ่ๆที่อยู่ข้างในสนามแต่ก็ยังไม่ได้รู้รู้เท่าไหร่แต่จริงๆมารู้ทีหลังเนี่ยโอ้โหอยู่อยู่เต็มรอบสนามหมดเลยนะเต็มรอบสนามหมดเลยแล้วทีนี้เขาปิดปิดประตูทางเข้าหมดแล้วนะไม่ให้เข้านะทำไงดีอ่ะเพราะตอนนั้นคืออบจชัยนาทเนี่ยเข้ามาเต็มหลังประตูฝั่งอ่าฝั่งทางกองเชียร์ของอบจชัยนาทโอ้โหทีนี้นะปรากฏว่าไอ้ที่ตรงที่บริเวณที่ผมนั่งเนี่ยมันจะมีประตูอยู่ประตูหนึ่งที่เป็นประตู
โอ้ครับแบบนี้เอาไม่อยู่นะครับ แบบนี้ไม่ได้นะฮะแบบนี้
ให้เข้าในสนามได้นะก็คือชั้นหนึ่งและชั้นล่างเลยปรากฏว่าไม่รู้อีท่าไหนครับนะไปเจอไป
เนี่ย ตอนนี้บังคับสถานการณ์ไม่อยู่แล้วครับ
ไปเปิดประตูกันเองหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะแต่สักพักหนึ่งคนทะลักเข้ามาครับโอ้โหไหลเข้ามาแบบโอ้โห
ตอนนี้บังคับสถานการณ์ไม่อยู่แล้วครับ เอาไม่อยู่ครับแบบนี้ครับ
เหมือนห้ามกันไม่อยู่แล้วอ่ะโอ้โหเป็นสนามแตกที่เห็นได้อย่างชัดเจนมากนะครับกับการ
ก่อนเตะครับหมอนทองวิทยากับ อบจชัยนาทครับ
จัดการแข่งขันครั้งนี้แล้วอันตรายมากนะผมบอกเลยว่าอันตรายจริงๆแต่แต่โชคดีที่โอเค
โอ้โหคนแน่นมากครับ อยู่บ้านก็ดีอยู่แล้ว
โอเครอดมาได้นะเพราะนั้นโอ้โหเห็น้เห็นภาพเมื่อวานนี้ค่อนข้างที่จะโอ้โหน่ากลัวมากน่ากลัวมาก
โอ ย มันเยอะเกิน ดูฮะ
นะคนผมประมาณการเนี่ยน่าจะประมาณสักอ่าเกือบเกือบเหยียบสี่หมื่นอ่ะผมผมประมาณนั้นนะเพราะว่ามันข้างในสนามมันก็เต็มข้างบนข้างบนนี่เต็มแออัดไปหมดเพราะว่าบริเวณที่ทางเดิน
ดูฮะ เยอะเกิน เต็มสนามมากครับ ดูฮะ
อ่าทางเดินขึ้นเดินลงอะไรพวกเนี้ย จัดเป็นที่นั่งให้หมดนะครับแล้วก็ใต้อัฒจันทร์ที่บริเวณที่มันจะไม่ใช่ลู่วิ่งนะอยู่ตรงนั้นก็ยืนกันเต็มเลยนะอองกันเต็มเลยแล้วก็เปิดให้เข้าไปในลู่วิ่งจากภาพที่พวกเราเห็นนะครับโอ้โหโอ้โหน่าน่ากลัวมากนี่เป็นฟุตบอลรายการเด็กนะฮะที่จัดแล้วมีคนดูเยอะที่สุดนะในรอบสามสิบกว่าปีเลยนะ
จะเยอะแค่ไหน
สามสิบกว่าปีแหละผมก็ประมาณประมาณนั้น <laughs> นะซึ่งเราก็เองเราไม่เคยเจอนะสนามศุภที่ประมาณนี้จริงๆสนามศุภสนามแตกก็มันก็มีอยู่ปีนึงที่ฟุตบอลทีมชาติไทยนะแต่ผมว่าครั้งนั้นน่ะน้อยกว่านี้เยอะอันนี้คือแตกจริงเพราะมันเป็นฟรีด้วยแล้วคนก็เข้ามาเยอะๆๆๆนะเข้ามาได้ไม่ไม่จำกัดนะแล้วแล้วอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะผู้ดูแลนะ อ่ากาดต่างๆนี่ก็น้อยมากนะอันตรายจริงนะครับ
ทองได้ลูกฟรีคิกครับ
นะจริงๆแล้วเขาไม่ให้แข่งก็ได้นะแต่ว่าโอเคแหละมันมันเป็นฟุตบอลรายการที่ อ่าสุดท้ายก็ต้องต้องแข่งต้องแข่งแต่โชคดีที่ไม่เกิดเหตุการณ์อะไรที่มันรุนแรงนะแต่ในสนามเนี่ยกรรมการก็ อ่าคิดว่าเอาอยู่นะมันก็เลยทำให้อ่าเหตุการณ์แบบนี้มันมัน มันจบไปได้ดีนะผลปรากฏว่าก็คือชัยนาทนะเอาชนะไปได้สองประตูต่อหนึ่งนะแต่จริงๆหมอนทองขึ้นนำไปก่อนนะเรา ไปเชียร์แอบเชียร์หมอนทองนะ <laughs> เพราะฉะนั้นเราก็เลยเศร้าใจนิดๆแน่แม่มันประวัติศาสตร์ครั้งนี้มันน่าจะเป็นหมอนทองจบด้วยชัยชนะหมอนทองสักนิดหนึ่งนะครับเป็น story ที่ดีมากเลยสำหรับ โรงเรียนที่ อยู่เป็น ระดับของโรงเรียนจริงๆนะเจอกับโรงเรียนระดับจังหวัดของเขานะถือว่าสุดยอดครับปรบมือให้กับน้องๆทั้งสองทีมทั้งอบจ.ชัยนาทแล้วก็โรงเรียนหมอนทองที่ทำให้กระแสฟุตบอลมันดังได้ขนาดนี้นะครับขอให้ทุกคนทำตัวและปฏิบัติตัวอย่างเป็นเยี่ยงอย่างให้กับเยาวชนรุ่นๆต่อๆไปนะครับแล้วก็ขยันฝึก ฝึกซ้อมและก็อดทนมีวินัยนะก้าวขึ้นสู่ทีมชาติไทยในอนาคตครับ สู้ๆครับ